กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านหนองเป็ดเนาะพี่น้องเนาะอ่า เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวเตียงสิเข้าไปเบิ่ง อ้ายบ่นเนาะพี่น้องเนาะที่เลาเป็นโรคหนองในที่ อ่าอาการที่หนักที่สุดในตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียง เคยเอาเงินไปให้มอบให้เลาหลายๆเทื่อแล้วแหละก็ให้หมอมารักษาเลาเนาะกินหว่านกินยาอยู่แต่ว่า อาการเลาก็ดีขึ้นตามลำดับอ่าที่บ่าวเตียงเข้าไปหาเลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งบ่าวเตียงสิเข้าไปอัปเดตเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่น อ่าเจ้าของเงินที่ฝากมาให้แหละเนาะเพิ่นก็อยากรู้ว่า ความเป็นไปเป็นมาแล้วก็แบบว่า มันไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยความคืบหน้าของเลาเนาะ มันดีขึ้นส่ำใดมันลดลงส่ำใดพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็อยากเห็นเนาะบ่าวเตียงก็บ่ได้เข้าไปหาเลานี่อาทิตย์หนึ่งแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าอ่างานการก็หลายก็เลย <laughs> บ่บ่มีเวลาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสก็สิไปอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่ามันเป็นจั่งใดเนาะไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่าวเตียงก็ มาฮอดเรือนเลาเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ก็สิเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าอาการเลาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี โดยเฮ็ดหยังอยู่น้อ อืม
เมียนเฮือน
โดย <laughs> เป็นจั่งใดอ้ายเพิ่น
ไอ้เพิ่นอาบน้ำจกๆอยู่หั่นแหละ
อืม โดยโดยโดย อ่ะซื้อนมมาฝากเพิ่น โดย <laughs> โดย <laughs> เพิ่นอาบน้ำบ่
อาบแล้วบ่หำเอ้ย
อ๋อบ่ให้เพิ่นอาบก่อนอาบก่อนก็ได้บ่เป็นหยังดอก อืม
เมียนเฮือน
ว่าโหกมันเลย
ปัดบ่ได้
อืม อีหล่าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
มา
ถ้าไปเชง
อื ม โดย เป็นจั่งใดเนาะเอื้อยอาการเพิ่นไข้ขึ้นหรือจั่ง
ไข่ได้
อ๋อ
ไข่ได้ ไข่เลย ไข่แน่เลยก็ว่าไข่แลไข่คัก
โดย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 
กินหวาน
เติบเลย
เนาะชื่อกินหวาน
ชื่อหวานมาแตะพูน ไก่
พังเว้ามันคือสิไกลแท้
ไก่อีหลี
บ่
อือ
อ๋อ
บ้านน้องตัวผู้เมืองอีหยังเมืองอีหยังไม่เท่า เฮาก็จนบ่ฮู้เมือง
มาปุกเชบ่
ปักเมืองว่าผู้ช่างเมืองว่าปีเมืองผู้ช่างพุ่นแหละ
เมืองวาปีแขวงปากเซบ้านแพงจำปาสักพู้นบ่
ผู้ แข่งกับปลาชักผู้
เออ
ป๊าดโต
หวานหั่น ฉะแล้วจึงว่าว่าลูกหลานมาช่วยเรือกับเงินคำก็ได้หวานนั่นแล้ว
โด ย โอ้
ทั้งห่มทั้งกินยังว่ามีแฮงแน่บ่มีเงินค่ารถแล้วก็มันยังไม่มาหวานพอดีก็หมดแล้วบ่ทำหวานฮะ
โดย อื ม
ฮะเบิดไกลสิเบิดเลย
ไก่
โอ้อันน่ะ น้องเจ้าน่ะไปเฮ็ดงานอยู่พู้น
บ่ไปเอาเมีย
บ่ลูกลูกข่อยเอง
ไปเอาเมีย
น้องละ น้องไม่เท่านี่ลูก
น้อง
อื
แม่นี่
น้องมันนั่นแหละ
ม
น้องผู้โชว์หันไปเอาเมียอยู่บ้านน้องตัว แต่ได้ยินว่าหวานยานี่ดี
โอ้เพิ่นก็เลยอันน่ะ
แล้วแล้วพอชื่อมาให้บัดนี้
อืมเท่าไรมัดเท่าไรบ้านยาน่ะ
จักมัดเท่าใด มีแต่ว่าเอาเงินค่ารถไปให้เพิ่นค่ารถกระแพงลงหอบ้านน้องตัวจักเท่าใดไปจัก
อื
อ้าว
ม
มันมา
ล้านช่อง
มา <laughs>
ใจเต็มนะนะเอาใจเต็มฮะ
ฮะ ค่า
บ่จักหาราคา
ล้าน
ค่า
รถ
ช่อง
ค่ารถอิหยังล้านสอง
เฮาค่ะ
บ่
บ่แม่นบ่แม่นล้านช่อง
เอ้า
อ๋อ
ฮัลโหลล้านช่องเลยแหละ
เออ
สบายดีดูล่ะ
เออเออ
โดย
ฮัลโหลแหละล้านช่อง
นั่นแหละจังว่า
<laughs> ลูกน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะวันนี้อันจักมัดบานหวานเพิ่นเอามาให้
มันเป็นธงเป็นหัวได้เปล่า
เป็นหัวนะ
อื
มันเป็นหัวคือหัว
ม
คือหัว
พวกมีนะ
คือหัวขี้เหม็นคือหัวมันนี่
อืมๆๆๆๆ
มันบ่ได้เป็นธง
ได้เฮ็ดแนวใดบัดนี้
มาแล้วก็ต้มกินแล้วก็ต้มหม
อื
ต้มกินต้มหม
ม แล้วไข้ขึ้นเนาะ
ไข้ขึ้น ไข้แล้วเราบ่ได้เจ็บเราบ่ได้ห้องเราบ่ได้
อ้อๆๆ
แต่ก็ให้เนาะ
ไห้จ้ะ
บ่ได้ร้องบ่ได้หยังเลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้ห้องบ่ได้ไห้ก็ว่าไข้หรือวะ
เออมันก็ส่ำนั้นแหละเนาะ
อืมแต่เก่าห้องไห้อยู่บ่ได้
ก็
อื
นอน
ห้องกับย่างเนาะ
ม
ห้องก็ยังว่าไข้แน่ว่าเอ้ยเอ้ยเล็กน้อยมันเป็นได้ค่ะ
เป็นย่างเด้
โอ้ยปวดเล็กน้อยนี่แหละนี่ก็ยังว่าไข้บ่าวแต่เก่าหัน
อื ม <coughs>
มีแต่สิตายอยู่ห้องโอกๆอยู่
อื ม
นั่นแหละดีนำ
เอามากินได้จักมื้อหวานเพิ่นอะน่ะเพิ่นให้เจ้านั่น
ตั้งแต
ยัง
่
ทิศหนึ่งเลย
แต่เรามาแต่กี้พู้นบ่
ได้ตั้งแต่มาอันลูกมาช่วยเรือบางหันแล้วก็พอดีเอาเงินให้เขา
อ๋อ
อืม
โอนเงินลงไปให้เขาให้เขาพากหวานมาให้นี่แหละจังไปกินนี่ ก็เฮิงเติบแล้วเรามาแต่หลังสงกรานต์ผู้อื้อ
โดย อืม
มันน่าได้กินเขาก็บ่ได้ห้องบ่ได้โหเขาก็ไล่เบิ่งอยู่ก็โอ้ก็ว่า
อื ม
ถึกแล้วอันนี้ก็เว้าว่า
อ๋อ
คอยนี่สิบ่ตายน้ำหวานอันนี้แหละบาดนี้ว่ะ
อืมก็สั่งมากินหั้นแหละมันเบิดก็ได้
อืม อืมสั่งมากิน
อยากคือว่าอยากรู้ว่ามันจักมันมันเพิ่นเท่าใดเนาะเพิ่นขายแบบใดเพิ่น
บ่จัก
อืม แต่เพิ่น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 อันน่ะส่งมาให้บ่
บ่ฮู้ เพิ่นส่งมาให้เพิ่นส่งมาโลดอันนี้แหละบัดนี้แหละคันมันเพิ่นเพิ่นว่าได้เงินค่ารถแล้วเพิ่นสิขึ้นมาส่งเองผู้น้องค่ะ
อื ม อืม
สิเอามาหลายๆมาส่งเอง
เท่าไรค่ารถเพิ่น
ขึ้นรถนั่น มันว่า
บ่จักค่ารถก็บ่มันไปแพนหาบ่คือช่องแชน
มาได้หกแสนได้
<laughs> ไป
หก
ฮะ
ชามแชนมาชามแชนสินะ
แสนหกแสน อืม
อ
หกแสน
มันเว้า
ื
ฮัลโหล
โอ้ยไกลจังไกล
ม
อืม
เขต เพราะว่าติดแดนพี่ชังเลยนะ
คือคือบ่อันนั่นโลดอัน ส่งมาทางขนส่งนี่ก็มัน ด้ามหวานอันนี้ก็ซาวสามสิบบ่ฮอดซาวสามสิบพันซ้ำนะ อย่าว่าสิเสียเงินฮอดห้าหกแสน
ช่วงไฟ ช่วงไฟ
ชงหวานเพิ่น
อ่าส่งนำขนส่งหั้นนะ
อยากมาจอบอ้ายเลยมาชงให้แล้วว่าจะมาจอบแม่กุดนี่ลูกน้องก็ได้
อื ม อ้อๆๆ
มาแล้วจะมาจอบเลย
อืม
มาช่วงหน้าก็มาชงให้แล้วก็จอบแม่เลยได้นอนช่องคืนแล้วก็มื้อ
โดยโดย
แล้วก็เงินพวกลูกมาช่วยเรือนี่แหละให้มือให้ได้ค่ะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> มุย
เลาเอาขึ้นมาให้บ่รอบก่อนนั่นก็
โดยขึ้นมาให้
อ๋อ
ขึ้นมาให้
โดยโอ้ก็ถูกอยู่เนาะ อืม
ถึกแล้วบ่ได้เจ็บบ่ได้ห้องบ่ได้โฮแล้วก็ว่าถึกเติบแล้วของคนเป็นขนาดนี้แหละสิให้มันเศร้าปุดมันบ่เศร้าง่ายแหละเนาะ
อืมๆแม่น แม่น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 
คือมันสิบกว่าปีเนาะชาวกว่าปี
อืมค่อย
สิบชาวปี
ตั้งแต่พอยัง
ค่อยไปทีละน้อยหั้นแหละ
ตั้งแต่
ก็ค่อยไปเท่าละหน่อยนี่แหละ
อืม
แต่
อยู่ได้ชำนี่ก็ดีแล้วนะว่าบ่เจ็บบ่ห้องบ่โฮนี่นะ
โดย แม่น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 
อยู่น้ำหวานนี่นะ
แล้ว ชอบพันเป็น
อืม
จักว่าฮู้แต่เฮงเอามาปัวแต่เฮงนี่ก็สิดีแต่เฮงบ่าวเอ้ย
แม่น แม่น
มันให้บ่ฮู้
<clears throat>
จะหมดปัญญาสิเฮ็ดแล้วบัดนี้ปะ
<chuckles>
ยินอยู่พุ่นจะว่าไปเอามาให้อ้ายอื้อ
มันแล้ววะ มันแล้วมันแล้วอะพัก
อืม มีแต่หว่านอย่างเดียวหั้นรักษาตอนนี้เนาะ
นี่แต่หวานอย่างเดียวนะ
เฮ้ยทุกอย่าง
อืมเอามาเบิ่งดูหามันเป็นแบบใดว่า
เอามาให้เพิ่นเบิ่งดูหนัง
เอาอีหล่ะ
เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งดูข้อยว่าคือหัวมันคือหัวหยังเด้อันนี้ว่าจะฮู้จักเด้แถวนี่ว่ามันบ่มี
คือขา ตะกล่องคือหูขานะ
อืม
อืม เป็นแบบใดหว่านคือดีแท้เนาะ
จังว่า
ไม่อะ
อื
อันนั้นแหละจังว่าคือหัวขิงคือหัวหยังเขตเฮานี่สิบ่ค่อยมีดอกนี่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 
ม อื ม
บ่าวเอ้ยนี่นี่
อื
นี่
ม
นี่ทั้งกินทั้งห่มนี่ นี่
อืม
บ่ได้ประมาทอาจทานเพิ่
มาชังคู
อ้าวมันอัน
นนี่
มันปลูกไว้ก็ได้เด้อันนี้
นี่อ่างงอกปลูกไว้ก็ได้ว่าไม่เท่า
เออไปปลูกได้แม่เอ้ยนี่ไปปลูกไว้ก็ได้เอ้ยปลูกไว้โลดนี่ซักนี่น่ะมันออกนี่น่ะนี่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 
เออ สิปลูกไว้ก่อน
โอ้ยของดี
เออสิปลูกไว้ก่อน
เอ้ยล่ะไปขุดปลูกไว้รดน้ำอ้อมรั้วไว้หั่นนี่ โอ้ยอ้าย
ให้คอยได้ห้ามช่องอันก็สิปลูกไว้
อ้ายอ้ายจะเซาจั่งใดนี่
มือเฮามือฮ้อนเด้ปลูกบ่เป็น
ฮะ
มือฮ้อน
มือร้อนก็จุ่มน้ำก่อนนะเฮ้ย
บ่แม่นจั่งซั้น
โอ้
<laughs>
มือฮ้อนปลูกหยังก็ตาย
เออเอานี่เอาไปปลูกไว้โลดอ้ายโอ้ยคักๆอื
นี่แหละว่านอันนี้แหละอยู่น้ำว่านอันนี้แหละนี่นี่
มพี่น้องเอ้ย
ฮะ
นี่นี่
แน่ๆมันออก
นะ เอาเอาต้มกันเอาสี่นะเอาเธอคู่นะ
เออ ต้มก็เท่าละคู่
เธอ
อื
ได้
คู่นะต้ม
จะสิต้มอันเดียวก็
อืมต้มนี่
ม
เอาไปเป็นก่อนเอา
นี่ปลูกอันนี้มัน
เธอคู่
อืมๆๆๆเอาไปปลูกกับคู่หนึ่งก็ได้
เธอคู่
เอาปลูกเอาเมียปลูกเด้อตัวนี้เด้อ
อืม
โดยโดยแม่นๆ
เอาเมีย
เธอคู่เธอ
เพราะว่า
ปลูกตัวนี้
คู่
เอาเชื้อเอาแนวมันได้นี่มันหายาก
อืม โอ้ย เมืองเฮาประเทศเฮาบ่มีดอกอันนี้ฮะ
อือเนาะ
คันมีปัวแต่หึงแล้วคันมันมีฮะเขาเอามาปัว
อื ม
เธอคู่เธอคู่เด้อก็บอก
แล้ว
โดย
นี่แหละ
ช่างเว้าแท้นี่
อยู่น้ำอันนี้แหละนี่นี่
แม่ปลูกมันมันไหนจะได้ขุดเอา
อืม บ่แล้วก็โอ้ยเราสิเอา
ตอน
มันมัน
เราขอมาไว้อันหนึ่งได้บ่
เอาลูกเอาเอาเอามาปลูก
อือๆ อือสิเอาเอามาปลูกไว้หั้นนะเนาะ
ยันว่ามันเกิดบ้านเฮาก็ได้เกิดแล้ววะเนาะไม่เท่า
อือพอได้แหล้วมันสิเป็นหยังขี้ดินคือกัน
อืมเอาโลดลูกเอาโลด
มันไม่อาหารมั้ย
เอาคู่หนึ่งได้ลูก
อืม เพราะว่า
ก่อนนะ
ลางเทื่อบัดเวลามีคนเจ็บคนเป็นแบบนี้แหล้วเนาะ
ห้วยเขาเอาไปปัว
อืม อืม เออคือว่าดีแท้พี่น้องเอ้ยเออหลายเติบเพิ่นเอามานี่เนาะ
เออ ก็
อืมอ่ะคู่เนี่ย
เต็มทงนี่ก็จะเต็มพอแล้วนี่
อืมโดยเอื้อยโดยๆๆอื
แต่มันก็ใช่ก็ลายมือแล้วมันก็
ม
บ่มีเงินว่าประหยัดนะฮะเอ้ยว่าจะเฮ็ดปานนั้นลายประหยัดเมียน
อื
บ่มีเงินไปเอาได้ฮะเอ้ย
ม
เนื้อ
บ่คอ่าคำคืออันนั้นก็
นึก
อ่าคำรู้จักเบอร์หมอเบอร์นั้นเพิ่นก็
ต้อง
แบบแบบโทรคุยกับเพิ่นเนาะก็ได้ให้เพิ่นส่งมาให้
จังว่าแหละบ่มีผู้จักนี่แหละเนาะมีแต่ว่า
เออ ถามเบิ่งเพิ่น ถามเบิ่งดูว่าน้องเจ้าหั้น เพิ่นให้
ถามว่าเมื่อคืนมันโทรมาบ่
คือ
มันเมื่อไรมันสิมา
อืม
มันมาเดือนหน้า
เออมันก็สิบ่ฮอดแล้วเดือนหน้าหวานนี่
อื ม เดือนหน้าสิสิ้นนี้ล่ะ
อืมได้ได้ชื่อ
เดือนอันนี้แหละนี่เดือนสิชินมาอื่นมาฮื้อนี่แหละ
อ่าอ๋อมันก็ยังอีกสามสี่มื้อ
อืมไม่
เออ
สาม
ก็ยาก
สิมื้อนี้
สี่มื้อ
อืมอ้าว
อา
ยากอยู่
สามสี่มื้อนี่แหละสิ้นเดือนมื้อนี้ก็ยี่สิบแปดแล้ว
อืม ชาวแปดและชาวเก้าสามสิบ
เออยี่สิบเก้าสามสิบอืม
หาไก่สิชินแล้วยังช่องชะมือใกล้สิมาแล้ว
บ่มีบ่มีสามสิบเอ็ด
อืม
มันน่ะเดือน
ก็พอดีรถหวานนี่เขาก็จักมา
พอดีเลย
แม่น
ตัดให้จังซี่รถหวานนี่ก็ได้
แม่นแม่นแม่น
สิ้นเดือนก็พอดีเราไปเซ็ง
ต้มได้ กล้องต้มก็ต้มคู่นะ
ต้ม
ต้ม
อื
คู่
ต้มคู่สิ
ม
อย่าบายนะเพื่อนอย่าบายของเราลุง
ต้ม ต้มคู่ต้มคู่สิ ก็ต้มก่อน
โดย
มันพอดีต้มคนเดียว
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าชื่อหยังอันนี้เนาะคือว่า
บ่บอก
ชื่อหวานนี่
อื
มีแต่ว่าหวานปัวอันนี้เฉยๆ
ม
โอ้หวาน
บ่จักชื่อ
ว่านปัวนี่เลยปัวเป็นโรคหนองนี่
ปัวพวก
อืม
อ๋
โรคน้องในนี่โลดนี่
น้องนายกับ
อ
มันนั่นหันไก่มันหลอก
นอนในหอนไก่นี่โลดเห็นบอกมันป่งมามันก็จะคือเนี่ยนี่โลด
อืม
เออเนาะ
<laughs>
ฮั่นน่ะว่าว่าเออหวานนี่ก็แปลกค่ะว่า
อืม อืม
นี่เบิกก็ติดติดเนาะ
ปัวมันมาปีต่อมาเจ้าเคยเห็นหวานอันนี้เนาะเราบ่เคยเห็น
คือ
อือๆๆ
ฮะก็ชิมี
มัน
ๆอืม
มื้อนี่
เออแน่หนึ่ง
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่หัวขาวเนาะเออ
อื
อือหัวขาว
หัวขาว
ม
หัวขาวนะ
บ่ได้แม่นมันอันนั้นได้ มันจังคู
วายมันทางครูบ้านเพิ่นอันนี้แล้วแน่
เอื้ออะไรบักอันนี้
หัวขาว
มันยาว
อืม
กำไหนเอื้อ
มันดีเด้อมันดีเด้อมันดีเด้อของดีหรอก
อื ม แม่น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  เพราะว่าสิเอาเอาไปปลูกไว้
อืม
นี่เนาะ
อืม
บางเทื่อมันมันออกแม่แพร่พื้นก็
ออกแม่แพ้ลูกเด้
อาจจะลืม
อืม
มีคนบอลใหม่เป็นว่า
พอเด้ เห็นป่ะอาจจะลืมพอได้ผ่อนนะ
ลูกเองมี
อืม
อย่าลืมพอมัน
จักจักบ่อนใหม่จักบ่อนหยังนะมันใหญ่มานี่ก็เนาะ
พอหน้าพอได้
แล้วก็ด้วย
อืม
ด้วย
ช่วยกันนี่แหละ
ติด
อืมให้ก้อนจำจ้ะอืม
ช่วยกันปัวอ้ายเลานี่แหละ
ฮะได้ติดแต่บักก็แหลนฮะ
อืมลางเทื่อบ่อนหนึ่งปลูกติดบ่อนหนึ่งปลูกบ่ติดหั้นนะ
เอื้อยฮัน
นั่นก็จะ
แต่ว่าว่านมันก็สิปลูกง่ายอยู่ติแต่เก่าแต่
ติดแต่บัก เอื้อยติด
โอ้
เก่าเนาะ
ที่ขู่มันเด้อ
โหติดโหติดโหตายตายได้
บ่บ่ติดก็มันบ่
อื
โหตาย
ตายได้
อืม
อันเทื่อมันเป็นของดีแบบนี้มันก็บ่อยากเกิดนำเฮาอีกอะ
ม
อืม
อื
เบิ่งเอาแต่บุญวาสนาไผ
ม
ก็ก็ไก่กินกุ้งฮะ
มันนี่แหละ ไก่กินกุ้งช้อนมาให้ไก่กินใช่บ
อันไหนนะอัน่ใด
บริชอนมาให้ไก่กินชอนไม่
อันนะ
เดี๋ยวเราสิลองปลูกลองเบิ่งลางเทื่อบุญ
เมื่อยมั้ง
อืมแม่กระจายปลูกเลยปลูกเลย
มีบุญเนาะ อืม
พอชิงเลยแล้วไปนา
เนี่ย
อื
เช็ด
ม
ห่มอีก
อืมอาบอาบน้ำนี่ล้างมื้อจักเทื่อเอ่ย
มือสิบเถื่อ
สิบเทื่อพู้
<laughs>
ป๊
เราก็จะล่างเสร็จล่าง
ล้างทำความ
อ
เสร็จล่าง
สะอาดอยู่จังซั่นได้
แล้วก็ได้
อื
ต้องทำความสะอาด
ม
กันกันมันบานอะไรว่าก็จะ
ตลอด
มันจะน้องเรียนนับแห่งยังหันนับ
กันมันก็เหนียวจังมันก็นั่น
บ่อ๋อ
ทำความสะอาดอย่างเดียว
โด
ทำไปโชกปรกโชกเปกแล้วก็มันก็ฮ้อนมันก็คัน
ย อ
มันืแสบ
ม
แสบมันฮ้อน
ก็ ก็
จะต้องล้างตลอดเนาะ
ก็ นะ
อืม
อื
นะ
ม
ก็ก็ก็อ่ะอ่ะเดี๋ยวเขาจะ
เออ
อืม
บ่แม่นว่าสิเก่งแล้วฮ้อนน่ะสินี่
คนคนจะอาจจะให้เจ็บ
<coughs> หนาวแรงก็บ่ได้เนาะ
หนาวแฮงก็เจ็บ
น้ำแห้งก็เจ็บแล้วมันคัด
อืม
ฮ้อนว่าสิก็บ่นั่นเนี่ยใครแน่นี่จังว่าว่าบ่ได้ปานใดหนึ่งนะ
เขา อืม
อืมอือๆ
ตะกี้โอ้ยมันฮ้องมันไห้เลยรอนี่เขา
อื
คือว่า
เจงตู้ก็
ม
มันจะเชื่อมเปิดตู้ก็เปิดแห้งก็ให้แห้งเกิดค่อยก็ให้
อืม เปิดลำบากอะไรแบบว่าลำบากช่อใจเฮ็ดแบบช่อใจตัวเองอะไรล่ะ
อื ม
ตู้ตู้ก็เปิดแห้งก็มันให้แห้งมันเปิดค่อยก็ให้ค่อย
เจ็บเออ
มันอายคน
จะกะปิมัน
นี่มันเป็นแหละลูกเอ้ย
เออ
พี่มันเห็น
เนี่ยว่าเจ็บเนาะ
โดยโดย
ใครแน่
ยัง
อื
ออกนะ
ม
ตุ่มออกในกระโตแล้วก็คัดนี่นะนี่ใน
มันออกเลือดออก
โดย
ในแตงค่ะคัดเลยเก่าหันว่า
อื
ตุ่มกระดอกตุ่มกระโตออกเบิด
ม
เอาแล้วโตเลยเอามานั่นจะโต
อืม แล้วก็กระโต
อื
ไอ้กินหวานนี่ไป
อๆๆๆ โอ
ไอ้กินบ่บ่มีแต่กินบ่เห็นติ
้แต่ก่อนบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นบ่แต่ก่อนบ่เห็น
แสดงว่ามันถูกอีหลีเด้อซั้นอันนี้พี่น้องเอ้ย
กินหวานไปก็
เขาว่ามันทุกข์เขาว่ามัน
ออกเบิด
อ
จึงอยู่ได้
คันตอกคันตีนคันเบิดตามหมอกตามมือลุกมาเกาแล้วบัด
า อืมๆๆ
เขาขับไฟแห้งยาว
อื
ข้างหัวข้างไข่อะ
ค้างพอกค้างไผเอานานอันนี้ห่มปัดมีแห้งยาวๆเธอก็ว่าอย่างนั้น
ม อื
แม่หนาว
เนาะ
มๆ
เค
ถูกแล้วถ้าเป็นแบบนั้น
นั่นแหละเขาว่าจะถูกกว่า
อา
แม่หนาวบ่บาน
ให้มันเช้าซะ
อืมแต่ว่าเจ็บก็บ่ได้ค่อยเจ็บคือแต่กี้เนาะอ้ายเนาะ
ธรรมดา
โอ้
นอนได้เลยนะ
โดยโดย
คลำ
ลุก
โดย
ชุดบริกินยังกินแต่
ไปได้ ขลำชุดอะไร
ซีน
อื
เบา
เอาซีน
ม
เทียงทองเอ่ย
ชื่อแสนชื่อแสนมันกินอะไรกัน
ชื่อซีนมากินแล้วถือ
อันเงินลูก
ไหวเลย
ถือแสน
อัน
บดบดกันอยู่เลย
มาช่วยเรือหันได้แต่ว่านกับ
ซีน
บำรุงเพิ่นเพรียวนี่
น้ำกอก
อื
น้ำกอก
ชื่อแสน
โอ้ยน้ำ
ม
แสน
กอกอันนั้นก็ตั้งหางอันนั้นก็ได้เพิ่น
แสน
อืม
นี่คือกันหันแล้ว
เป็นกัน
ชื่อมากินตั้งแต่ชิ้นขลำเด้อเพิ่น
<chuckles>
เพื่อให้เพื่อให้กินรำ
กินหวานอันนี้เพิ่นให้ขลำ
อื
เดือนหนึ่ง
เฮาพยักดีก็ขลำเอาละ
ม
ครับเบิ้ง
อดเอา
แม่นแม่นแม่น
นี่มันถือคุณเช่าเลยก็ยิ่งใกล้ว่าผู้ตายแล้ว
เช้าเลยก็มีบ่ตายน้ำหมูเฮาว่า
อืม <chuckles>
หาเงินว่าผู้เจ้าหาช่วยหาได้เนาะสนใจมันหายากนะ
<laughs>
ก็ตายไปแล้วหาว่าได้เงินเนี่ยว่าตายก็หาได้เงิน
<chuckles>
อืม
เห็นใบครับเอาบ่งเราบ่งมัวครับ
เออก็คลำเบิ่งแค่มันเช้าบ่เขาว่าถ้าเรามาเห็นอันนี้ก็ถือว่าถือว่าไคแล้วเนาะอ่า
อืม ให้แล้วมันนั่งได้เลย
อืมแล้วย่างก็ถือว่า อ่า
ได้อยู่อย่าง
เขาก็เก่ง
เบิ่งจากย่างออกมาเมื่อกี้นี่ก็เรา
ไก่ค่อยค่อยย่าง
อืม
ก็แต่ก่อนเราคลานออกมาเลยเนาะ
ค่อยย่างไป
เออ
พี่น้องเนาะ
โอ้ยบ่ว่าว่าคาน
ค่ะให้มาเอานี่ขาที่พอหอยขา
อืม
อืม
ตะหดมาถูก
อื
คาน
ย่างได้เลย
ม
ย่างถดมาก็ได้
โดยโดย <chuckles> พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ข้าวเช้ากินแล้ว
อือข้าวเที่ยงเด้อซะ
ข้าวเที่ยงยังบ่มีหยังกินอยู่ซื่อๆอยู่จักงักจักงักอยู่ไปเฒ่ากับหลาน
อืม บ่มีแนวกิน อื ม
<laughs> อยู่กับ
โดย
คันว่า
มีคนขายอยู่บ่ในร้านคงร้านค้านี่ล่ะ
มีหั้นแหละบ่ก็บ่เคยมีเงิน
อื
ไอ้ไอ้ไม่ได้ป่ะ
ชื่อบ่มีเงิน
ม
ไอ้ไอ้ยัง
ชื่อแล้วอยู่
อ่าบ่ได้มาอ้ายจันบ่จันมาอยู่
จัน อืมจัน
อีหล่าอะ ไปไปซื้อแนวมากินมาสู่สู่แม่เจ้ากินไปล่ะไปเออให้อีหล่าฮะ
ไปชื่อได้อลิน
จามจามจีมันด้วย
เออซื้อมาโลด
ชื่อจามชื่อจีมนางเด้อเอาแต่ชุกแน่นั่น
ซื้อมาโลดอืม แนวมากินหั้นแหละ <chuckles>
ชื่อเอา
เออเจ้าอยากหยังก็ซื้อมาโลดซื้อขนมมาให้น้องนำแหน่
อะไร ชื่อขนม
นี่นแค่นี้
ก็ได้
คือขนมฮะ
อื
แค่คุยนะ
ชื่อน้ำแข็งให้อ้ายนี่เด้อ
ม อืม
ใส่กระติกชอบ
อืม
<chuckles>
ไป
ชื่อมาให้หลานนี่เด้อเจนนี่เจินเด้อ ชื่อรถลงแนวกินแนวกินนึกข้าวกัน
จามจีมันนะช่วยนมนี่มันช่วย
ถือจ้างถือจีนก็ต้มขนมมากินไว้นะ
อืมแนวมากินที่เจ้ากินกับข้าวเจ้าหั้นแหละซื้อมาโลดอืม
เออแนวกินกับข้าวให้แล้วลูกเด้อ
จะไปลายคนเดียวพอพอ
เวลาคนเห็น
<chuckles>
เด้อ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 
ยังแดดลดฮะ
อื
เบิ่งเด้อนางเด้อ
ม
เมื่อเช้านี่หัน กินขั่วจักจันสองชำโ
อื
เพิ่นนะฮะ
ต
ม
ลูก
ไปติดบ่
โอ้ยก็เจ้าไปเยืองบักตัวหนึ่ง
บักมันติ
อื
ฮะมันไปเยือง
บักต้นงานเป็นยัง
ม
ผู้อ้ายหันไปเยืองแล้วผู้นี้ไปชื่อมาให้ผู้นี้กับผู้นี้กินผู้เดียวขลำไปกินน้ำกับเบิดแล้วก็อยู่แล้ว
โด ย อื ม แล้วกินหยังได้ได้ได้กินซี้น
กินได้ตั้งแต่ชีน
อืม
นี่ที่กับ
ของหมอเพิ่นให้กินตั้งแต่ชีนควายก็กินแต่ชีนควาย
กินอื่นยังผิดยังผิดอยู่
ย่านผิด
โดย
บากับบาข้าวกิน
ก็มันขลำกะมันก็
แม่นดี
ก็บ่ได้เจ็บ
อืมแม่นแม่น
บากับปลาข้าวกิน
อืมขอขอโทษเด้ออ้ายพวกบาดแผลบาดหยังมันก็รู้สึกว่าดีขึ้นอยู่บ่
มันก็ บาดมันก็เป็นที่ไหนมันก็เปื่อยนะ
อืม
อืม
เปื่อยไปเลยมันเพิ่มเปื่อยมันเช้าลงเธอเราจะเพิ่มเติมแล้ว
อืมบ่แต่ว่ามันมัน
ไป แบบ
ค่าเอาหวานมาห่มมาหยังนี่มันก็
มันออกมาคือดืคือเลือดแดง มันก็ตายควง
อื
มันถึกน้ำร้อนเด้มันก็ตาย
ตายควง
ม โดย
มันลงมาตัวทรมานได้มันเลือดนะคือกินคือแมงกระเงียดเงียดจะเห็นตื่นเอาตื่นเอาเลย
อื ม
จะค่อยเห็ด ลบมากับแพ้อีกลบพวกอากาศยัง
อืมๆๆ
แพ้เบิด ต้องให้ระวัง
อืม
จะบ่ระวังก็จะโดนตัวเองจึง
แต่ก่อน
ตื่นหยุบนะจะตื่นมันจะมันห้าวเลย
นะ นี่ว่า มันจะการแข่งแข่งเป็นคาเป็นดอกเป็นดอกเป็นดอกเราเห็นหน้าแข่งมันถ้าได้ราคา
อื ม
อันนี้ใครแน่นี่
อันนี้หยุบ หน้ากันหยุบไปนี่ว่าแต่กินหวาน
อื ม
แต่กิน
แล้วไปว่าวชะค่อยว่าว่าวชะเอื้อยกูบ่ตายแล้วบัดนี้ก็
เป็นดอกเป็นดอก อืม
เจอข้าวญี่ปุ่นมันมัน
ว่านอันนี้เอากูอยู่แล้วว่ะ
คืออย่าง เป็นเหือบเป็นเหือบ
อืมๆๆ
เธอ
แตกออก
ว่านที่ใช้ทำตัวใดว่าผู้แหละมาแต่เมืองวาปีผู้แหละว่าตัวนี้แหละถือ
คือที่กากกินนี่ได้แต่ก่อน
ตัวนี้แหละถือบ่ตายแล้วกูว่านี่ทุตัวว่าเช้าเด้อ
เออ อืม อืม
หาเงินใช้เอง
เป็นผู้แพ้แต่ตีน
ดำไห้ดำนาพอได้เฮ็ดกินเฮาว่ะ
อืม
งอบวิ่งอะไรคนนาน
อืมมีแต่
ก็เอาเห็ดแล้ว
เอามาต่อเท่านั้นแหละเนาะอืมโดย
เอามาต่อวาดนี่แหละ
โดยแล้วก็ปลูกไว้นำเนาะ
ปลูกแล้วเห็นหน่อมันอยู่นี่
อืมเพราะว่าลางเทื่อเพิ่นเอามาแต่พู้นลางเทื่อเพิ่นบ่มีให้บัดเราพอได้ก้นนำตัวนี้
อืม
อืมแม่ก็
ใส่
แม่นแม่น
จ้า
นำอืม
ความลูกว่าวแม่นแม่น
แก้ไขเนาะ
พอได้แก้ไขแล้วใบมันป่งเขาก็ได้เอาใบมันห่ม
เอ้า อืม แม่นหยังก็เนาะ
เติมเต็มเนาะ
อืม
อืม พอมันมีของเราแล้วก็ค่อยยอมชดยอมใช้ไปก็ไคอยู่อือฮึ
อืม
อาจจะปลูกเรียไปเมื่อบ่ลืมเลย
แม่นเราก็สิปลูกไว้หั้นนะ
เมื่อบ่ลืม
ปลูกให้แล้ว
ลางลางเทื่อผู้ใดทางหนึ่งทางหนึ่งติดทาง
ไปทง
อืม
หนึ่งบ่ติดเนาะ
เออแม่ก็จ้า
เอาแล้ว
จักสิติดบ่ติด
แม่ก็จ้า แม่ก็จ้า
ธรรมดาลูกเอ้ยอืม
<laughs> เราก็บ่มั่นใจว่าสิติดหรือบ่แต่ลองเบิ่งหั้นนะอยากลองอยากลอง
ติด จะได้ผลติด
ติด
<laughs>
แก่นว่าดินมันคือการเฮาก็ปลูกล้องเนาะแม่เฒ่าดินทางพุ่นเป็นดินน้ำหมอก
โบติด ติดเพื่อกติด
ป้านั่นนะ
อืม
นั่นนั่น
ลองเบิ่งหั้นแหละ
นะ
อืมลองลองลอง
เออรดน้ำรดในมันจับเจือก็น่าสิติดอยู่ล่ะวะ
ยามนี่จะเฮ้ยตกมามีตกตกเลย
อืม
น่ะ
<laughs>
ก็ นะ
นะบ่เข้าใจดอกข่อยนะเว้าลงไป
อืม จะบอกว่าจะบอกอย่าง
เราเว้าเป็น
แล้วแล้วเว้าอิหยัง
เราเชียร์เช่นจักเขาก็ยังบ่ฮู้
หอมหอมใช่ค่ะ
ฮะ
โหหอม
หัวต้นหอม
หวานหอม
ฮะหัวหวานหอมเออ
หัวหอม
<laughs>
มัน
มีแต่อันนนมนี่อันเรากินได้อยู่บ่
นะ มันพูดอีกก่อน
ใคร
อันนี้เออ
อันนี้กินได้ป่ะ
ได้
อืมโอ้
ได้
กินที่ละมือละกองแล้วอยากกินกิน
โดยๆโดยๆมันพอได้มันอันนั้นแหน่เนาะ
กินได้นม
ชูแหงเนาะ
อ
พอมีแห้ง
ชูแหง
า โด
นม
ว่าก็แฉ
ยๆๆ
กินเนาะ
จะวิธีลานหลังเอาเอา
หลัก
ขันแช่เมียเป็นล้านลักขันเชื่องไว้แค่แน่
ลัก
ลักเอาไปกินหลานก็ได้เขาบ่ได้รู้จัก
คอยนอนสองคนเห็นลานหลัก
<laughs>
จักของลุงของลิง
เฮ้ยว่าปริมได้ปริมได้เอาไปเอาอีก
อืม
หลานก็อยากกินนำ
เฮ้ยเฮ็ดอะไร
กินนำกันนั่นแหละ
ตลาดเลยกินลายกว่า
ลูกหลานเขาติดลิ้นนะลิ้นกับลิ้น
อืม
โอ้ยเด็กน้อยเนาะเขาเห็นแนว
<clears throat>
หอยลิ้นกับ
กิน
โดย <coughs> แม่เพิ่นนั่นแหละผู้เพิ่นฝากเงินมาให้รอบก่อนหั้นแหละเพิ่นว่าอยากให้มาเบิ่งมันเป็นแนวใดอ้ายเพิ่นไข้แล้วบ่หั้นน
ติดอก
เออแม่ก็จ้าแม่ก็จ้าแม่ความ
ะ โดยอยากให้มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็อยากเห็นหั้นนะ อืม
แล้วก็เห็นไหมเขาจะแล้ว
ก็ไข้ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่แกน
อืม
แต่แกน
อืมแล้วนั่งได้แต่แต่ก่อนเรานั่งบ่ได้เลย
แพ้ เออไม่ได้
แต่ก้าวแล้วก็มิตรโมบ
เออ
อื
ใช่แล้วใช่แหละ
อันนี้ก็
ม
ปากบิดปากเบี้ย
เฮิงเอาไปก็เช่นเช่นกันนี่
เพิ่งไปแล้วก็อยากเชียร์เชนนั่นหนังนี่ก็ได้
เออๆเอ้ามันกะ
เชียร์เชนเชียร์ช่วยได้นะ
กะบ่ไหวก็ไปนอนพักแล้วบ่เป็นหยัง
เมื่อเขาอะเลือด เลือดมันจืดจางอะไรดิ
อืม
อื
ที่ดีที่ได้คือคนคน
ม
จะติหมดเลย
คือคน นั่นแล้วมันนี่
มันโบ
ชักกะปิมันจะเป็น
โดย
อะไรเลย
แล้วมันนี่
โดยโดย
นั่งไม่ได้คือ
นี่งานหนักจ้ะ
จะบอกคำรถพึ่มเลยเนี่ยมือคำเลย
<laughs>
มันจะมอนในห้องขี่เป็นนม
ไม่ติดไอ้จง
ไม่เข้าใจ
นะข้างใน
อืม
ตี
เออ
จะได้สี่สิบกว่าปีแล้ว
<laughs>
อื
ที่
โชว์ สิบกับ
ม
มือทูหูควายไปเลยมือมือเช่น
กับบุญมากันยังช่ำนี่
อืมเอ้าค่อยๆปัวค่อยเซาไปแหละเนาะอ้ายเนาะ
แม่ก็จ้าแม่ก็จ้า
นั่นเหรอ
อืมจั่งใดก็สู้ๆเด้อ
พูดโอ้
อ่า
เอ้ยลูก
พอ
โดย
ขอบใจอืม
เขาเถอะ
มีแต่เราสิเอาเงินไว้ให้เจ้าแหละอ่า เนาะไว้ซื้อซี้นซื้อไข่ให้ให้อ้ายเพิ่นกินนั่นเด้อเอื้อยเด้อ
เออขอบใจลูกขอบใจ
เป็นเงินของแม่น้อยนั่นแหละอยู่ทางฝั่งไทยพู้นเพิ่น
อืม
ฝากบ่เตียงไว้อ่าฝากขอบบุญขอบคุณขอบใจเพิ่นแหน่เอื้อย
เออขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อให้เพิ่นกว้างเพิ่นควางให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีให้เพิ่น
โดย โดย
เบิ่งแยงนี่แหละทุกข์ยากกันแท้นี่เด้อ
โดยสาธุเนาะ
สาธุให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงอ่ะ
โดยโดยเซาให้อ้ายก็ให้เซาไวๆเนาะ
เออ อ้ายก็ให้เช่าไวๆซะ
อื มโดย มีแต่หว่านตัวนี้เพิ่นว่าถูกพี่น้องเอ้ยนี่
อืม
เนาะถุงนี่โอ้เฮ็ดเอาพอย่างได้แต่ก็บ่บ่ร้องบ่ไห้นะบ่ได้ก็เนาะ
นี่ตัวต่ออยู่แล้ว
อื มแต่ก่อนนี่นั่งก็บ่ได้เด้พี่น้องลุกคลานลุกคลานอยู่เนาะ
บ่ นั่งก็บ่ได้
อืม
ว่ามันแพ้แกแพ้แพ้แพ้ผุนแพงเลย
แพ้กับใครแด้
มันแพ้ก็แพ้เฉยอยู่
อืม ค่อยไปเรื่อยๆแหละเนาะอื
แล้วเออคิดผิดคือยังไงแหละเออ
อืม
ม
มันโตมัน
โดยโดยโดย
บุญมัดอะไรไปดิอุ้งอ่างอะไรช่างอะไรมันมาบุญบัดบัดคิดเลย
<chuckles>
พริกนะ
คือแม่ก็มวนแล้วแบบ
พริกไม่ได้กินพริกนะกินไม่ได้พริก
แม่นแม่นเอ้า
พริกนี่กินบ่ได้จัก
โดยไป
พริกคือปลา
ดีพริก
อืม
หนึ่งคือตายนะ
อื
<laughs> เผ็ดบักพริกค่ะ
ม
ไปทำไม
เอาไปพักก็ได้เนาะอ้ายเนาะบัดนี้เรานั่งหึงมันบ่ได้แล้วพี่น้องไปพักซะ
อืมไปเด้อ
เช่น
เสียเส้น เอาเราขอตัวเมื่อก่อนซะบัดนี้เอ้ยเด้อโดยแม่อยู่ดีมีแรงเด้อโดยโดยอ่าๆ
อืมขอบใจขอบใจอยู่ดีมีแฮง
เช่น
ใจ
เซา
นะครับ
ขอบใจ
ไวๆเนาะอา
อืม
ตีนบางบิงไปเลยที่ว่า
โดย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 อา
ดีถึงเจี๊ยดอ๋อมันช่วยยังบางเลยฮะ
<chuckles>
ตีนบ่ได้ไปไสเนาะ
อื มแม่นแม่นแม่น
เหยียบช่างป๊าบเลยเลยขนาด
อืม ไปบัดนี้กลับแล้ว
อืมขอบมกขอบใจลูก
อ่าโดยอ่าๆโดยเอาไม้มาให้เราแหน่
ขอบมกขอบใจ
ใช่ไหม
คอเสื้อเจ้า โอเค
ใจขอบใจ
<sighs>
ร้านอยู่กับปิ๊กอะไร
ไม่ลอย
ลืมว่าเด้อ
เออๆๆโดยได้เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวสิมาปลูกไว้ก่อนเนาะ
นี่ก็
อือ
ตรง
<chuckles>
ลูกเป็นกันเด้อลูกเด้อ
นี่ค่า ค่าตรงไปค่า
โดยโดยพี่น้องเอ้ย <sighs> สิเอามาปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นว่ามันดีสั่งมาจาก แขวงจำปาสักพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้หวานนี่โรคดีโรคหนองใน หรือว่าหอนไก่พี่น้องเอ้ย เนาะ แล้วกินนี่ก็บ่เจ็บบ่หยังแหละเพิ่นว่าแบบว่าไข้ขึ้นหลายนะพี่น้องเอ้ย อืมอาการอ้ายเลาก็แต่ว่ายัง อ่าบ่มีเงินสั่งอีกต่อเนาะบ่เตียงก็เอาเงินของแม่น้อยนั่นแหละเพิ่นฝากไว้ให้บ่เตียงเนาะให้เลาสองแสนพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าค่าบ้านก็จักเท่าไหร่เนาะน้องชายอันเพิ่น ไปเอาเมียอยู่พุ่นแล้วเพิ่นเอามาให้นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นจะขึ้นมาส่งอยู่แต่ว่าบ่มีเงินค่ารถขึ้นมาว่าซั่นเนาะ อ่า เราก็ถือว่าถูก อยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ว่านตัวนี้ก็จักว่านชื่อหยังอันนี้ก็พี่น้องเอ้ย แต่บ่เตียงก็สิลองเอาไปปลูกไว้ลองเบิ่งก่อนเพราะว่า ลางเทื่อมันติดแล้วก็ลางเทื่อมีคนอื่นคนหยังเป็นที่เรารู้จักก็สิเอาให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ อืมว่านหายากพี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะได้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่ง อ่าสำหรับอันน่ะอ้ายบุญเพิ่นพี่น้องก็อาการก็ดีขึ้นแล้วเนาะดีขึ้นตามลำดับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถ้าเพิ่นได้กินหวานกินหยังต่อเนื่องก็คือว่าคิดว่าน่าจะเซาแล้วว่าเพราะว่า อ่าเราก็รู้อ่ารู้สึกโตได้ว่าตัวเราเองก็บอกว่าดีขึ้นหลายคงสิบ่ตายแล้วแหละเราว่าบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออเอ้าพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะบัดนี้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเนาะพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ